เสี่ยงไหมเนี่ยไม่เสี่ยงไหม แต่เสี่ยงจริงเลยไม่เสี่ยงนะ เพราะว่าเราฆ่าเชื้อทุกวันนะ
ไม่ฆ่าเชื้อกันไม่ได้ เขาไม่ว่างแล้ว
เชิญครับ
ไม่เสี่ยงแล้วหนูอยากตรวจ
เอาไม่ยังก็ของหัวบัด
เอาครอบครัวเนี่ยแหละครับครอบครัว
ไปตรวจตรวจตรวจโรงพยาบาล
ตรวจโรงพยาบาลครับ
เสี่ยงสูง
ครับ ผู้แม่น่ะไปเฮ็ดงานโรงแป้งนั่นแหละครับ
เสี่ยงสูงเลยต้องให้หมอตรวจโดยตรงเลยเนาะ
ได้เขาไม่ยอมรับเลยครับก็เลย ส่งมาตรวจในโรงแป้ง
ก็ดีกระเตือไปเนาะแล้วก็อยู่ไกลชุมชนเขาเนาะครับครับชุมชนเขา แต่กระแสเขานะพอเนาะ
รัฐบาลก็ขาลงขายังแล้วก็ว่าไม่สิเบิดแล้วครับผมก็ดีใจแล้วล่ะผมก็ว่าโอ้สบายแล้วผม
ถ้าได้เข็มสามเลย
เข็มสามอยู่ครับจากกินตกมาย่ำไหน
คนสี่สิบเข้าไปเรื่องคนสี่เอาเข็มสอง
ตั้งแต่ครบตั้งแต่
เข็มสอง
ออกหมู่สาม
ว่ากาฬสินธุ์ขึ้นลดลงหลายแล้วลดลงหลายแล้วว่าท่าน
เราพูดว่าเราไปดูอยู่ว่า
ปิดสนามตัวที่หนึ่งส่ง
ขึ้นดู
ประชาชนในพื้นที่ตำบลลำคลอง ได้ไปทำงานในพื้นที่ต่างถิ่นนะครับพื้นที่นอกตำบล โดยได้นำคาดว่านะครับ ได้นำเชื้อ ติดมาจากโรงงาน โดยที่ไม่รู้ตัวและไม่รู้สาเหตุนะครับและทีนี้ก็เลย ได้นำมาติดกับบุคคลในครอบครัวก่อน ก็เลยได้ติดในชุมชนเป็นคลัสเตอร์ใหม่และก็คิดว่าใหญ่พอสมควร ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อแล้วเก้าราย นะครับในวันที่ สิบสอง นะครับกันยายน ตอนนี้ มีบุคคลกลุ่มเสี่ยงสูงประมาณห้าสิบกว่าราย นะครับแล้วก็บุคคลเสี่ยงต่ำ อยู่ที่สามสิบกว่าราย ตอนนี้ทางเทศบาลลำคลองด้วย ดำเนินการร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพและก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมือง กำลังดำเนินการ ตรวจเชื้อผู้ป่วยในกลุ่มเสี่ยง ตอนนี้กำลังประเมินสถานการณ์ครับถ้า กลุ่มเสี่ยงสูงในวันนี้ถ้ามีจำนวนติดในปริมาณมากก็จำเป็นต้องล็อกดาวน์หมู่บ้านนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยของบุคคลในตำบลครับ ได้ดำเนินการนะครับเพื่อประสาน ในของส่วนสปสช.แล้วก็ทางด้านสาธารณสุข และก็เทศบาลตำบลลำคลอง ได้ดำเนินการในทุกภาคส่วนในการจัดหางบประมาณและบุคลากร เพื่อเตรียมรองรับผู้ป่วยเพิ่มนะครับ ในกรณีโรงพยาบาลสนามนั้นเราเปิดมาเป็นระยะเวลาประมาณสามอาทิตย์โดยที่ไม่มีผู้ป่วยเลยนะครับ ก็เลยมีแนวความคิดที่จะทำเป็นศูนย์ local quarantine แต่ทีนี้พอเอ่อมีเคสใหม่เราก็ต้อง ยังดำเนินการอยู่นะครับ